ก๋วยเตี๋ยวลิ้นวัวค่ะคุณผู้ชมก๋วยเตี๋ยวลิ้นวัวหน้าตาน่ากินไหมคะ นี่เลยเราทำกินเองที่บ้านได้คุณผู้ชมไม่ได้ยุ่งยากจนเกินไปนักนะคะถึงแม้จะหลายขั้นตอนสักนิดเนาะ นี่ค่ะน้ำจิ้มของเราน่ากินใช่ไหมคะ ไปดูวิธีทำพร้อมๆกันเลยค่ะคุณผู้ชมวันนี้เมย์จะชวนทำก๋วยเตี๋ยวลิ้นวัวค่ะนี่เลยเป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อยด้วยเนาะวันนี้เมย์จะมีปากหนามด้วยนะคะแล้วก็ที่เป็น เนื้อที่เป็นเนื้อเศษนะคะ เดี๋ยวเราไปเตรียมส่วนผสมกันเลยค่ะ เนี่ยคุณผู้ชม เครื่องที่เราจะต้มนะคะก็จะมีพริกไทยดำนะคะกระเทียมทุบเนาะ อ่าต้น และรากใบ ขึ้นช่ายนะคะ แล้วก็ต้นผักชีเนาะคนอสองก้อนค่ะ แล้วก็ผงพะโล้นะคะเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ เนี่ยคุณผู้ชมเราก็ตั้งหม้อแรงดันของเราเลยนะคะ แม่จะใส่เกลือเนาะเพื่อเพิ่มรสชาตินะประมาณช้อนครึ่ง ใส่น้ำตาลนะคะประมาณครึ่งช้อนนะคะ นี่ก็จะใส่เนื้อลงไปเลยค่ะ ใส่ทั้งที่เป็นลิ้นแล้วก็ปากหนามแล้วก็เป็นเศษเนื้อเลยเนาะเพราะว่าเรากินก๋วยเตี๋ยวลิ้นเนี่ยเราก็จะอยากมีเนื้อเปื่อยด้วยใช่ไหมคะ เนี่ยปากหนามมันเนี่ยอร่อยมากเลยค่ะคุณผู้ชมต้มให้เปื่อยนะคะ เราต้มแล้วเราสามารถใส่ตู้เย็นไว้ได้ค่ะคุณผู้ชม เวลาเราอยากกินก๋วยเตี๋ยวนะไม่ต้องคนนะคะ ใส่ ต้นขึ้นช่ายกับต้นผักชีลงไปเลย พริกไทยดำทุบนะคะกระเทียมแล้วก็คนอนะคะ เมย์จะใส่ผงพะโล้ไปเลยนะคะ เมย์มีอยู่ครึ่งซองเนาะซองนี้ใช้ไปครึ่งหนึ่งแล้ว ใส่ซีอิ๊วขาวลงไปเลยค่ะ ใส่ซอสหอยนะคะ เราก็จะกดให้เขาจมน้ำนะคะ ซีอิ๊วดำเรายังไม่ได้ใส่นะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราใส่ทีหลังเนาะ จากนั้นนะคะเมย์ก็จะปิดฝาหม้อเลยค่ะ ก็จะเคี่ยวเข้าไปหนึ่งชั่วโมงนะคะคุณผู้ชมประมาณสี่สิบนาทีถึงหนึ่งชั่วโมงค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันตอนเสร็จแล้วเลยนะคะจากนั้นนะคะเราก็จะมาตำกระเทียมไว้เพื่อทำกระเทียมเจียวค่ะ ก๋วยเตี๋ยวต้องมีกระเทียมเจียวโรยนะคะ เมย์ใช้เป็นกระเทียมกลีบใหญ่เนี่ยค่ะคุณผู้ชม ครกใช้ครกเดิมที่เราอ่าตำพริกไทยดำไว้นะคะเขาก็จะหอม นี่ค่ะกระเทียมเราก็ ได้ทีละเดี๋ยวเราไปเจียวกันเลยค่ะคุณผู้ชม ผักวันนี้นะคะใช้เป็นผักบุ้งนาค่ะคุณผู้ชมยอดสวยๆเลยใช่ไหมคะเดี๋ยวเวลาเราจะกินเราถึงตัดใส่เนาะ ค่ะก็เทน้ำมันใส่เลยนะคะ ไม่ต้องเยอะมากค่ะ ถ้าเกิดเป็นน้ำมันหมูที่เราเจียวนะจะอร่อยมากๆเลยแต่ว่าน้ำมันพืชก็ได้อยู่ค่ะ เราต้องหมั่นคนนะคะคุณผู้ชมกระเทียมเจียวเนี่ยไม่งั้นเขาจะไหม้นะคะ เราเจียวแค่พอเหลืองนะ ไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะไหม้เกิน เดี๋ยวเขาต้องอยู่ในน้ำมันอีกเนาะเขาก็จะไหม้เกิน ก๋วยเตี๋ยวไม่ยุ่งยากเลยค่ะคุณผู้ชมเราทำกินเองได้ง่ายๆเลยอย่างกระเทียมเนี่ยเราก็เจียวเก็บไว้ได้ใช่ไหมคะ แต่เจียวเก็บไว้ก็จะหอมสู้เจียวใหม่ๆไม่ได้เนาะ เนี่ยค่ะสีเท่านี้พอแล้วเราก็ปิดไฟเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเขาจะเหลืองขึ้นอีกนะคะ เราก็มาทำน้ำจิ้มนะคะคุณผู้ชมนี่เลยเมย์ใส่ รากผักชีไปนะคะ นี่เนาะ แล้วก็ใส่พริก ใส่ทั้งเขียวทั้งแดงเลยนะคะ ก๋วยเตี๋ยวลิ้นเนี่ย ทีเด็ดอยู่ที่น้ำจิ้มนะคะคุณผู้ชม แล้วเมย์ก็จะใส่กระเทียมนะคะ ค่ะเมย์ก็จะใส่มะขามเปียกไปด้วยนะคะ นี่น้ำตาลปี๊บ ให้เขามีรสกลมกล่อมอะค่ะ ใส่ไปเท่านี้ไม่หวานหรอกน้ำตาลปี๊บเนี่ย เสร็จเราก็เก็บใส่ตู้เย็นไว้เหมือนเดิมนะน้ำตาลปี๊บเนี่ยมันจะไว้ได้นานค่ะ ถ้าเกิดไม่ใส่ตู้เย็นมันจะขึ้นรา ใส่น้ำเปล่า ใส่น้ำส้มนะคะ ประมาณช้อนหนึ่ง ใส่ผงนัวสักหน่อย ไม่กินไม่ต้องใส่นะจ๊ะ เจ๊แม่จะใส่เกลือป่นนะคะ นิดหน่อย เท่านี้แล้วก็ น้ำปลา โอเค เราไปปั่นกันเลยค่ะ เนี่ยคุณผู้ชมเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวก็มาใส่ถ้วยนะคะ นี่ค่ะ เราก็ได้น้ำจิ้มสำหรับก๋วยเตี๋ยวลิ้นเราแล้วนะคะ คุณผู้ชม เดี๋ยวไปดูขั้นตอนต่อไปเลยค่ะ โอเคเนี่ยแม่เอ๋เคี่ยวเปื่อยแล้วค่ะ ก็จะมาเพิ่มสีหน่อยนะคะ ตอนนี้น้ำรสชาติออกเค็มนะคะ เพราะเกลือที่เราใส่ไปเนาะ แล้วก็นัวหอมอร่อยค่ะ แล้วก็เราจะเอาน้ำเนี่ยค่ะ คุณผู้ชมทำน้ำซุปต่อเลยนะคะ เดี๋ยวเมย์เติมน้ำหน่อยนะ เพราะน้ำจะน้อยไป นี่ค่ะ เปื่อยๆเลยลิ้นก็นุ่มแล้วค่ะ เดี๋ยวเมย์จะ ต้มให้เขาเดือดอีกสักครู่นะคะ เนี่ยน้ำนี้ก็จะเป็นน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวเราเลยค่ะ สี เอาตามที่เราชอบเลยค่ะคุณผู้ชม แต่เมย์เพิ่มสีนิดนึง แต่ชอบสีเข้มๆนะคะ ถ้าเกิดใครไม่ชอบสีเข้มก็ ไม่ต้องใส่เยอะก็ได้ค่ะ เอาสีตามที่เราชอบเลยค่ะ เดี๋ยวเมย์รอเขาเดือดก่อนนะคะ นี่ค่ะ เขาก็เดือดได้ดีแล้วเนาะ เดี๋ยวเมย์จะตักออกนะคะ แล้วก็จะเคี่ยวน้ำเป็นน้ำซุปต่อ เพราะถ้าเกิดเราเคี่ยวเขาต่อ เขาก็จะเปื่อยเกินไปนะคะ นี่ค่ะชิ้นเล็กๆเอาออกเลย เปื่อยนุ่มเลยค่ะคุณผู้ชม กลิ่นหอมมากๆเลยค่ะ เป็นวิธีทำก๋วยเตี๋ยวลิ้นที่ ง่ายๆนะคะที่เราทำกินเองได้ที่บ้าน เป็นสูตรที่ไม่ต้องยุ่งยากมากนะคะ แต่รับรองว่าอร่อยนะคะ โอเคเดี๋ยวเรารอให้เย็นนะคะเดี๋ยวเราไปหั่นเขากันนะคะ เนี่ยคุณผู้ชม ส่วนที่เป็นเนื้อเปื่อยส่วนที่เป็นลิ้นวัวของเราก็เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรารอเย็นแล้วเราไปหั่นกันเลยเนาะ อันนี้คือปากหนามนะคะคุณผู้ชม ก็หั่นสไลด์บางๆค่ะ นี่นุ่มๆน่ากินเลยใช่ไหมคะ เขาเปื่อยค่ะหั่นชิ้นใหญ่แล้วก็บางเนี่ยจะน่ากินที่สุด เราก็หั่นแต่ที่พอเราจะทำกินก่อนนะคะ แล้วก็ที่เหลือเนี่ยเราสามารถเก็บเป็นชิ้นๆไว้ได้เลยค่ะ นะคะ ปากน้ำนี่ก็เป็นส่วนเนื้อที่เป็นเนื้อเศษเนาะที่เราตุ๋นให้เขาเปื่อย ก็ต้องใส่หลายๆส่วนผสมกันนะคะถึงจะอร่อย นุ่มเลยค่ะคุณผู้ชม รสชาติก็ดีมากๆ โอเคนี่ก็จะมาหั่นพระเอกของเราคือลิ้น เมย์ตัดมา บางส่วนนะเพราะว่าเขาชิ้นใหญ่เนาะ นี่ค่ะน่ากินไหมคะลิ้นวัว นี่ค่ะเดี๋ยวเมย์จะทำก๋วยเตี๋ยวให้ดูเลยนะคะ ค่ะเมย์จะลวกในหม้อเล็กอย่างนี้นะคะคุณผู้ชม ใส่มาม่านะคะอันนี้ลูกชายอยากได้เส้นมาม่า เราก็ต้องใส่ผักด้วยค่ะเป็นผักบุ้งนาเนี่ยเข้ากันที่สุดเลยกับก๋วยเตี๋ยวลิ้นก๋วยเตี๋ยวน้ำตก เดี๋ยวลวกให้มาม่าเราสุกก่อนนะคะ เราทำกินในบ้านนะคะเนี่ยแค่นี้ก็ลวกกินได้แล้วคุณผู้ชม โอเค เส้นนุ่มแล้วนะคะ ค่ะแล้วก็เอาส่วนของเนื้อใส่ลงไปเลยค่ะ นี่ปากหนามเนาะ เนื้อเปื่อยค่ะเนี่ยเราทำกินเองนะคุณผู้ชมเราใส่ได้จุใจเลยค่ะ ลิ้นวัวค่ะ อยากใส่อะไรเยอะก็ใส่นะคะคุณผู้ชม นี่เลย จากนั้นนะคะ ใส่ตั้งฉ่ายสักหน่อยก๋วยเตี๋ยวเนื้อเนี่ยหน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะเมย์เรียกตั้งฉ่ายที่อื่นอาจจะเรียกอย่างอื่นนะ ใส่ใบขึ้นช่ายเนาะ จริงๆเนี่ยแบบนี้บ้านเมย์เรียกใบตั้งโอค่ะแต่ว่าเขาบอกว่าเขาเรียกใบขึ้นช่ายกันเนาะ ใส่กระเทียมเจียวนะคะ เดี๋ยวเราไปเติมน้ำซุปกันก่อนค่ะ นี่ค่ะใส่น้ำซุปลงไปเลย น่ากินไหมคะคุณผู้ชม เราก็จะเพิ่มกระเทียมเจียวอีกนิดหน่อยนะคะ เพื่อความหอม ตามด้วยพริกไทยค่ะ พร้อมเสิร์ฟค่ะ นี่ค่ะคุณผู้ชมก๋วยเตี๋ยวลิ้นของเมย์ก็เสร็จแล้วหน้าตาน่ากินไหมคะ ทานคู่กับน้ำจิ้มของเขาโอ้โห เด็ดมากๆลองทำดูนะคะคุณผู้ชมเนี่ยน้ำจิ้ม อร่อยค่ะอร่อยต้องลอง สูตรนี้ทำกินได้ทำขายดีคุณผู้ชมลองทำดูค่ะ ถ้าชอบคลิปของพวกเราเมย์ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามช่องครัวเมย์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้เมย์ต้องลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ